ว่าไปเฮิรนทางหลังเฮิรนแนวลือคุยจะถีเงิน โน่ ฮะ เห็นบอกถ้าเงินอยู่แต่พี่ ขึ้นข้างหลังหมดสัน <laughs> อ่ะ
เหลืออีกกี่รอบเนี่ย
ฮะ
อีกกี่ชั้นเนี่ย
โยวนอีสันหนึ่ง
ถ่ายวิดีโอซื้อ
ถ่ายแล้ว
อะไรทำไม
สวยมากเลย โอ้วิวงามขนาด บรรยากาศตกเว้น โอ้ อืม แจ่มแจ่มแจ่ม มาเด้อพี่น้องเด้อ มวยใช่นี่ <laughs> ยังเหลืออีกสองชั้นอยู่เด้ หนุ่ยเขาก็ทอดเกือบ
เขาไม่ได้ให้โทษ
อันนี้ โอ้ อ๋อเรียกว่าเออเขาก็ทอดไอ
ข้างใน
เออทางใน <laughs> โอ้อาดเออเฮาละ ปึกแล้วเฮานี่ทอดเกือบยางเข้ามา เออเขาเฮาเฮาทางในเฮาทอดเกือบ พอทางในเขาปูกับเบิ้ง
คนลาว
คนลาวแล้วเฮานี่โอ้ ลาวเนาะ สวยสวยสวย
ว่าเนี่ยบอกเพื่อน
แล้ววันนี้เราจะมาดูคนลาวถอดรองเท้าขึ้นมา
อ่า
ถอดรองเท้าขึ้นบันไดครับผม
เฮ้ยเกียดเขานะ
ให้เกียรติเขาอีก
อ่าเนาะเนาะ
มีการให้เกียรติเขาครับ
แม่นเพราะว่าเออเขามีเฮอเฮามาเด้เพราะว่าเขาเขาเอาอยู่
เราจะมาดูข้างบนข้างบนความสวย
วันนี้เขาหยุดเขาอะ
มันจะสวยไหม
เขาหยุดก็เลยบอก
วันจันทร์ปิดนะครับ
เออวันจันทร์ปิดนะครับ
ปิดทุกวันจันทร์จะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์
เออว่าไงเขาเปิดทุกมือละปิดมือเดียว โอ้เห็นอยู่บนนั้นเลยนู่นน่ะ
ปวดเลยมั้งซึมเจ้าเลย ไม่เมื่อยแล้ว
ยังบ่สุดยังบ่สุด
ยังบ่สุดขึ้นว่า
รีบาเมียซ้
อืมมามามาเล่นออกกำลังกายนี่
เมียจมหัวเดินต่อไป
อ่า
นะครับ อาจจะไม่
อาดไปเพื่อชุดอาดมา
ขึ้นข้างบนต่อครับ
โอ้ เออยังเหลืออีกเลย
ให้เหลืออีกหนึ่งขั้น
ไกลละ
โอ้หอนตีน
เขาเบอร์โบแดงสูงขึ้นมา
หอนตีน
เออหัวดังๆนี่อู้
ไม่มีอะไรทำ
จักจะว่าเข้าเฮอเกียดเขาโพดน่ะเด้อ
คือคนละ
เออเย็นละเย็นละ
ถอดรองเท้าขึ้นมา
สวยสวยสวยโอ้
โอ้สูงเกิน
เอาไปอีสานหนึ่ง
นี่ไง
อ่า โอ้โห
อันนี้ทัวร์ห้าที่ ไม่ได้มาช่วยเลยเนี่ย
อ่า
จะมึงเคยเคยเมียใช่ปะ
มาแม่ ถ่ายอยู่นี่ สวยงามมากครับผม นี่เส้นทางที่เรามากันนะครับนี้ผมถ่ายบรรยากาศให้ดู มากันหลายคนครับเนี่ยครับโอ้หลายคนมากๆเลย เต็มเลยครับเนี่ยมองไปด้านข้างก็มีแต่คนเนี่ย นี่ชั้นสุดท้ายแล้ว นี่เห็นบอกเขาปูกระเบื้อง แล้วเขามีก็เหยียบได้ นี่แหละ สวยงามมากครับ เขาเรียกว่าวัดอะไรนะเนี่ยวัดลุงอีตู่กว่าวะ งามงามงาม
หอบเลย
ว้า บรรยากาศเชื่อสกลนครนะทางเรือ
หาดูป้าป้าไอ้ทางเลย หาดูป้าป้าทางเลย
พี่ป้าป้าข้างหลังพี่
เข้ามือนี่มือทางนี้เลย
ทางบุญทะลุไปสกลบ่
เออทางมือนี่
นี่อ๋อนี่
มานี่เข้า
เรนูสิเด้อสาวเด้อ
โอ้ราคาสมๆบ่ คุณ
ฮะ สิเด้อ โอ้
อืมป้าป้า คือดีโทกเลย
เดี๋ยว
มีได้ติดได้ตก
วิวทางนี้รายงามนี่ ก้อนขี้เมฆนี่ ฝั่งทิศ ฝั่งทิศไหนครับนี่ มันมีทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตก
ที่ใต้กันมันยืน
เออทิศใต้นี่
ถ่ายรูปแฮะ เจ้าถ่ายวีดีโอ
บ้า คนกำลังเฮามาเบิ่งนิยมเออนิยมหลายอยู่
รู้เลยว่าว่ามา
งามครับดูซอยซอยนี้ได้วงเวียนพร้อม ดูข้างหลัง
อยู่ความสูงแต่ไม่ได้ขี้นก
แปลกบ่
น้อยๆเดียว
เขาได้ห้องน้ำบริการลูก
ราคาเฮือนจะเต็มเลย
เขาเขาให้ห้องน้ำบริการนี่เด้นี่มองที่เขาถ่ายจากมุมสูงลงไปนะ ที่เขาว่าเออโซนวัดมะลุนะ นี่วัดอยู่นี่
ขึ้นไปจะข่าว
ฮะ
ขึ้นไปจะข่าว เข้ากับมือทางนี้เข้าคุณวะ
นี่เด้
ถ่ายนี่นะโอ้ย
ไปทางนี้ล่ะ
เฮ้ยเข้าคือเหินเปล่าคนวะ
ทางนี้ก็ยางลง ที่เริ่มเอาคนเดินทางหลัง แม่นบ่เออมึงลองลงมึงมึงลองลงทางนี้เบิ่ง อ่ะเด้อ เออ ไปเดี๋ยวเราลงทางนี้
ปอน
เดี๋ยวค่อยถ่ายมันครบกันเถอะ แม่นบ่ อ่ะ พอสำนีละเด้อพี่น้องเลย เออหกเออเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีอยู่วะ